ในยุคปัจจุบันที่โลกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในทุกๆมิติ การจัดการศึกษาในปัจจุบันและอนาคตจำเป็นต้องมีความหลากหลาย ยืดหยุ่น และปรับเปลี่ยนไปตามบริบทและความต้องการของผู้เรียน การก้าวไปข้างหน้าด้วยรูปแบบและวิธีเดิมจึงไม่ใช่ทางออก แต่การสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงดังกล่าว และกล้าเปลี่ยน สร้างสรรค์ ยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย คือทางเลือกที่เป็นรูปธรรม
ปัจจุบันเราเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Digital Transformation นะครับซึ่งจะเป็นยุคของเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสาร แล้วก็เป็นยุคของการใช้ระบบ IT ต่างๆ ในการดำเนินชีวิต การเปลี่ยนแปลงเราจะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ และก้าวไปข้างหน้าเพื่อยกระดับคุณภาพของสังคม และการดำรงชีวิตของประชาชน การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้เป็นเฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่หมายรวมถึงในวงการศึกษาของเรา เช่นผู้เรียน คุณครู รวมถึงผู้ปกครอง มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์นะครับ ในการพัฒนาการศึกษาร่วมกัน ในการสร้างสรรค์การเรียนรู้ร่วมกันของเยาวชนของเด็กๆนักเรียนของเรา ซึ่งจะก้าวไปเป็นกำลังสำคัญในอนาคต
การสร้างสรรค์ควรเริ่มจากผู้นำ ผู้นำเชิงสร้างสรรค์เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการปฏิรูปการศึกษา โดยอาศัยวิธีการวิจัยทั้งในเชิงแนวคิดและการปฏิบัติ โดยผู้นำต้องมีหน้าที่ในการส่งเสริมคุณภาพของการคิด Quality of Thinking ของทุกคน รวมถึงสร้างโอกาสแห่งการเรียนรู้เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษากลายเป็นผู้นำที่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าและนำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้ด้วยผลงานที่สร้างสรรค์
การยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยอย่างเป็นรูปธรรมต้องส่งเสริมให้สถานศึกษาเป็นองค์กรที่ใช้กระบวนการวิจัยสร้างองค์ความรู้เป็นฐานและลดเลิกการบริหารแบบควบคุมสั่งการ การพัฒนาวิชาชีพครูด้วยชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพที่บูรณาการการทำงาน การแก้ปัญหา การจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้และการแบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกัน ตลอดจนการจัดทำแผนงานที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเป็นสำคัญ ควบคู่ไปกับการสร้างการเรียนรู้ การมีชีวิตชีวาที่ท้าทายและสนุกสนานไปพร้อมๆกัน ด้วยการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และกุญแจสำคัญคือต้องเตรียมการให้ผู้บริหารการศึกษา มีความเข้าใจสภาพปัญหาที่แท้จริง ตลอดจนมีแนวทางในการที่จะปรับปรุงแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วย
ยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย คือการผลิตและพัฒนากำลังคน การวิจัยและนวัตกรรมเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยจำเป็นต้องมีสมรรถนะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน และการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ พร้อมกับเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลในทุกระดับชั้น รวมถึงสถาบันอาชีวศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน ต้องมุ่งพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการทั้งด้านทักษะ สมรรถนะและประสบการณ์ ซึ่งต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อกระจายโอกาสลดความเหลื่อมล้ำและที่สำคัญ คือความร่วมมือกับสถานประกอบการ ทางธุรกิจอุตสาหกรรม เพื่อร่วมการจัดการศึกษาในระบบทวิภาคีให้เข้มแข็งและมีคุณภาพ
และด้วยการทำงานที่มุ่งมั่น ในการส่งเสริมการวิจัยเพื่อพัฒนานวัตกรรมการศึกษาที่กล้าเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ตลอดมา เพื่อหวังยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย ให้มีสมรรถนะ และขีดความสามารถทัดเทียมนานาประเทศสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาจึงให้ความสำคัญกับการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติ ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 16 วันนี้เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าการศึกษาไทยไม่เป็นรองใครในด้านนวัตกรรมความเป็นเลิศและขีดความสามารถในการแข่งขันระดับประเทศ กับโครงการจัดการประชุมวิชาการ การวิจัยการศึกษาระดับชาติ ครั้งที่ 16 นวัตกรรมการศึกษากล้าเปลี่ยน สร้างสรรค์ ยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย